หลังจากเที่ยวโคราชเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขับรถกลับบ้านนะคะ พาสามีกลับบ้านกบินเนาะปีหนึ่งก็กลับบ้านด้วยพอผ่านร้านอาหารป่านะคะ ป้าจำปีแม่บอกมันต้องจอดนะลูกมันอร่อยมากมันแซ่บมากนะคะ จัดจ้านถึงพริกถึงเครื่องหมดเลยนะคะ พอกินข้าวเสร็จเนาะแม่ก็แวะช้อปปิ้งสามีบอกไม่ได้นะจะมาจอดรถแบบนี้ไม่ได้นะมันอันตรายหนูบอกว่าเออมันไทยสไตล์เออก็ไม่เป็นไรเนาะ พอมาถึงบ้านเสร็จแล้วเราก็นั่งคุยกันก็ส่งสามีไปโรงแรมนะคะ โรงแรมในตัวกบินนะคะเพราะสามีนอนที่บ้านไม่ได้นะคะ ที่บ้านไม่มีแอร์นะคะเข้าใจได้สามีเป็นคนกินง่ายมากนะคะ แต่เรื่องนอนเรื่องอยู่จะเรื่องมากนิดนึงนะคะ ไม่มีสระว่ายน้ำไม่มีอะไรเราเข้าใจได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ พาคุณแม่นะคะ วันต่อมาแม่บอกอยากไปไหว้พระนะคะ อยากไป ปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ เราก็เลยพาไปไหว้พระปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ เขาบอกว่าจะได้พรนะคะ ชวนสามีสามีบอกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันไม่ไปเออไม่เป็นไรเราก็ตามใจพ่อแม่เรา เพราะว่าเราก็อยากมาใช้เวลากับครอบครัวเราให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ คุณแม่อิ่มเอมจิตใจมากนะคะ เราก็สะเดาะเคราะห์ทำทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างจบในที่นี้นะคะ ก่อนตรุษจีนพอดีเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ โอ้คุณแม่คุณพ่อยังตี กองดังอยู่นะคะ เออว่าไม่ได้อายุไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ได้ของชำร่วยมามัดแขนให้ลูกเขยเขานะคะ ลูกเขยเขาก็ชอบมาก ตื่นเช้ามานะคะ ก็เลยพาสามีเช็คเอาท์ก่อนเราจะกลับไปพัทยาก็บอกสามีว่าเราต้องกลับบ้านไป bye bye แม่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเลยนะคะ การ bye bye นะคะ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เล็กไม่ค่อยกลับไทยนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่าแม่ก็จะไปเที่ยวหาที่พัทยา